กูถามหน่อยในคุกได้กี่ตัว
เนี่ยนัปปี้เข้าไปนะนัปปี้เข้าไปนะนัปปี้เนี่ย
แล้วไอ้แบ็คก็ออกมายัง
ไอ้แบ็คออกไอ้แบ็คได้ยัง
ยาวไรไรไร
บอกกันไปเสาหนึ่งได้ไหม
ฝั่งทางไหน
โปโลเจอไหมโปโล
ไม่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 
เฮ้ยมันมันมันมามา
เฮ้ยพี่เปาเข้าคุกนะพี่เปาเข้าคุกอีกคนหนึ่งนะ
เรากำลังเข้าคุกอีกนะ
ได้ได้ไงใช่ป่ะนั่นน่ะใช่ป่ะ
พี่เปาน่าจะเข้า
เส้นแลบเส้นแลบเส้นแลบสาลายแลบตรงยาวๆเลย น่าจะไปทางเส้นปั๊มมาเทน่า
ขาออกกระตั้ม
เฮ้ยใครอยู่หน้าคุกป้าหน้าคุกมึงดักเส้นนี่หน่อยดิปั๊มมาเทน่าหน่อยดิ
ดักให้ดักให้ดักให้
ดักดักดิไอ้บอสดักไปดิเส้นโคอีนะไอ้บอส
ไอ้มึงฟังนะในคุกกำลังเข้าคุกนะใครอยู่ในคุก
สามสี่นะไอ้บอสขวามือสุดอะเส้นเลนขวาสุดอะบอส
โคอีใช่ปะ
ในคุกอะเฮ้ย
มันโยกกลับมันโยกกลับไปปั๊มมาเทน่า
ไอ้มึงอย่าเพิ่งนัวกันดิกูถามว่าใครอยู่ในคุก
ไอ้อะไรมึงดูนะไอ้ไรมันโยกกลับไปไร มันโยกขับกลับไป
ฮัลโหลใครอยู่ในคุกบ้าง
ไอ้เมโลมึงหันมันมันหันกลับไปนะ
โอเคโอเคกูดัก
อยู่ไฮเวย์หลักนะมันอยู่ไฮเวย์หลัก
มันอยู่ไฮเวย์หลักแล้วตอนนี้
ไฮเวย์หลักมันอยู่ไฮเวย์หลักเส้นเส้นเลนเลนปกติ
เจอกูเจอกูเจอกูเจอ
เออเลนปกติชนดิ
เจอนะกูเจอนะ
พี่เปาเราเข้ามาใช่ป่ะ
เออ
พี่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 รีวายมาเอาศพไปเฮียนี่ก่อน
ไม่เดี๋ยวกูออกไปปืนไม่ออกกูเดี๋ยวกูออกไป
ไปไป
ไปไหนแล้วอ่ะ
ต่อ
อยู่ร้านค้าไอ้ร้านเบียร์ไอ้บอสร้านเบียร์อะไรมันเฮดอะร้านอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
บีทีครับบีที
โพไม้บอสโพไม้
เอาเอาศพในคุกมากูโดดเองกูโดดเองศพอยู่ไหน
ไปบ้านดูไว้
ได้นัปปี้ยังได้นัปปี้ยัง
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เออหย่อนให้เพื่อนดิหย่อนส่งให้เพื่อนคาตีนดิ
พี่เปาเข้ามายัง
กำลังกำลังกำลังโดนใช่ป่ะติมติมดูหน่อยติมดูหน่อย
พี่แจ๊คพี่แจ๊คเดี๋ยว ฟังฟังเดี๋ยวเดี๋ยวผมแรมออกแรมออกนะแต่ว่าเดี๋ยวรอรออีกศพก่อน
ไอ้มึงเอาส่งให้พี่มึงเดี๋ยวพี่เอาไปออกไปก่อนมึงเอาส่งให้พี่ดิ
ไม่ไม่
บอส
พี่รีบายฟังผมพี่รีบายผม
ตรงยาวเลยบอสตอนนี้มันตรงยาวเลยมันเพิ่งเลยสะพานวัดไป ตอนนี้อยู่บนสะพานอยู่บนท่า
หลังหลังจอดดิจอดเลย
อยู่ตอนนี้ตอนนี้ถ้าเทียบกันก็คืออยู่ท่าเรือแล้ว
พี่แจ๊คมาพี่แจ๊คมา
เลยไปแล้วเลยไปแล้วบอส
ไปลังไปลังไปลังไป
ถึงข้างหน้าพอดีพี่ตั้มมา
เฮ้ยมันเฝ้าคุกนะตำรวจเฝ้าคุกนะตำรวจแม่งเฝ้าคุกนะ
เล่นเล่นปกตินะ
เล่นขวานะ
เล่นขวาตรงยาวตรงยาวบอสตรงยาวเลยตรงยาว
นี่เลยพี่เปาดิ
พี่เปาเข้าแล้ว
เจอสามสี่
ข้างหน้านะข้าง
มันนี่ใครอ่ะพี่บอลด้วยพี่
สวยสวยสวย
บอสบอสลั่นไปลั่นไปลั่นไป
ไม่แบบมึงขับมึงขับไปเดี๋ยวกูให้มึงกูขวาเลย
เออเฮียอะไรเนี่ย ตกรถอีกเหรอ
ตึกแดงให้ไปตึกแดงลงให้ไปตึกแดงแล้ว ปีที่คุกยิงฮอได้
อะไรวะไฮเวย์นี่นะนะ
ได้ได้
โรงพยาบาล
โรงพยาบาลข้างโรงพยาบาลไฮเวย์โรงพยาบาล
ไฮเวย์โรงพยาบาล
เฮ้ยคิน
คุกยิงฮอได้ปะ
พี่เปามาแล้วได้พี่เปามาแล้ว
มาเร็ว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 ตำรวจมาตำรวจมาเร็วเร็วเร็ว
มันออกเมืองมันออกเมือง
พี่ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ออกเมืองแล้วออกเมืองแล้ว
มีคนมารอเอาศพพี่เปาเสาสี่ป้าได้มาแล้ว
มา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 ทิ้งมาทิ้งมาทิ้งมา
มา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  มาศพพี่เปาเสาสี่เสาสี่
เออทิ้งมาทิ้ง
ไม่ใช่มันทิ้งไม่ได้มันต้องมีคนโดดไป
เฮ้ยได้ได้ได้ตัวแล้วนะต้องห่อตัดทีป้าต้องห่อตัดทีน่ะตัวในคุกน่ะ
เอ้ยหลบ
ปล่อยเลยก็ได้นะจริงๆตามไม่ได้แล้วพี่เกตตามได้
ไอ้ตรงเสาสี่ต้องห่อตัดทีนะไอ้มันมันมันมีตัวคุกอ่ะ
ได้แล้วได้มาตัวหนึ่งนะได้มาตัวหนึ่งนะ
วงแดงพี่วงแดง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอ้ยพี่เปาได้ยังมึงออกมายังพี่เปาอ่ะ เสาสี่โดนเหรอเสาสี่โดนเหรอไอโปโลโดนเหรอเสาสี่อ่ะ
เออทำไมเงียบจังวะเดี๋ยวไปดูให้
อยู่
ไอ้ดีวายเป็นไงบ้าง
เอาพี่เปาไม่ใช่เหรอที่เมื่อกี้
ผมผมได้ศพพี่เปามาแล้วพี่
พาสอนอสองตัวพาสอนอสองตัวมาช่วยหน่อยเดียว
ถึงกูถึงกูถึง
พาสอนอสองตัวมาเร็วพาเลย
กดไว้เปามาแล้วนะ
มาหน่อยมาหน่อย
ในเมืองใช่ปะ
ในเมืองในเมือง
ไอ เอ็กซ์ เซเว่น ไอ เอ็กซ์ เซเว่น
กูถึงแล้ว
ขับออกไปแล้ว ไอ เอ็กซ์ เซเว่น
มาขับออกมาขับออกมาขับออกกูตามได้กูตาม
บอสบอส
แลนด์มาร์คแลนด์มาร์คแลนด์มาร์ค
ไอตัวตัวไม่มีปืนอ่ะมึงไปอยู่กลุ่มใหญ่เหมือนเดิมกลับไปอยู่กลุ่มใหญ่กลับกลับอยู่กลุ่มใหญ่
รถร้านรถมือหนึ่ง
พารถเปล่าพารถเปล่าพารถขึ้นมาพารถขึ้นมาเร็ว
บัมกูบัมกูบัม
ต้องห่อ
ชนชนแรงแรงแรง
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
มันมีมันมีจี
แตกเหิน
มันมีจีมันมีจี
เออเออไม่เป็นไร
ของรามของรามก็มีจีนะพี่เปามีจีเหมือนกัน
เหินลงมาเหินลงมาไฮเวย์ล่างไฮเวย์ล่างตึกปูน
ต่อบอสต่อ
อยู่บ้านแก๊งบ้านแก๊งบ้านแก๊ง
ได้ได้กี่ตัวแล้วได้กี่ตัวแล้วได้กี่ตัวแล้วได้กี่เคสละได้กี่เคสละ
พระรามแปด
ไอพระรามแปดไอเซเว่นสองตัว
มาสนามบินล่างมาสนามบินล่างไม่ไม่ไม่เลี้ยวเลี้ยวไป ทีซีทีซีแลนด์ชมพู
แต่ standby นะกลุ่มใหญ่ standby นะ
ขึ้นมาเหินโอเวอร์ขึ้นมาเหินโอเวอร์เหินโอเวอร์เหินโอเวอร์
คุกคุกกลุ่มใหญ่ไปคุกนะ
เร็ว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 เหินโอเวอร์เหินโอเวอร์เร็ว
ไปพี่ไปเลยไปเลย
รู้ละพี่อยู่เห็นรู้ละ
พานไฮเวย์
สะพาน
ไฮเวย์ไอเนี้ยเหินสไปซ์อ่ะ ไอ้เหี้ยตามไม่ได้ เออใช่มันอยู่เหินสไปซ์ตอนนั้น ไปถามกลางเมือง
บ้านดูไว้วัดเก่าๆเลยบอสบ้านดูไว้วัดเก่าๆบ้านดูไว้วัดเก่าๆบ้านบ้านเก่าๆตอนนี้ตอนนี้มาทางไอ้สเตเดียม
บ้านบ้านเฟสโอเค
อยู่ไอ้ตรงโรงจีเหล็กอะโรงเหล็ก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 สเตเดียมขายยาแฟมแล้วก็ไปร้าน
ไหนไหนต่อตามไหน
มันผ่านแลนเขียวแล้วผ่านหลังแลนเขียวตรงยาวแล้วตอนนี้เลยปั๊มไปแล้ว
ได้ยังได้กี่เคสแล้วเราได้กี่เคสแล้วเนี่ยเราได้กี่เคสแล้ว
ผมถือยกศพหนึ่งผมถือยกศพ
กูหนึ่ง
หนึ่งคือหนึ่งเป็นสอง
ใครอีก
บางร้านเป็นสาม
อีกใครอีก
ไม่เจอแล้วอะไร
มีแค่สามศพ
หรอ
บอสไอ้กูยัง
มันลงไปเล่นเหรอ ตามหลุดเลยใช่ปะ
เฮ้ยมีใครถือโซ่อีกปะนอกจากพวกกูเนี่ยนอกจากกูไอ้รามแล้วก็ติไอชุนเหรอหรือว่าติ่มวะ
ชุนในชุนในชุนถือ
สามศพใช่ปะได้สามศพใช่ปะตอนเนี้ย เบื่อพวกติ่งน้ำเดินว่ะอะไรแล้วมึงมึงมึง มึงคิดได้ไงวะมึงด่าอะไรพวกเนี้ย ตอนนั้นที่แม่มึงก็เป็นผู้หญิงอะ ฮะ มึงกล้าพิมพ์ได้ไงวะ
ไอ้ไอ้ตั้มมึงมึงมึงพูดกับเพื่อนหน่อยดิเพื่อนถามว่าจะห่อไหมเนี่ย จีนะไม่เพื่อนจะโดนนะเนี่ย
ให้ถามขอถามอีกทีดิตอนนี้ศพอยู่ที่มือกี่คน มีใครมั่งมีใครมั่ง
ผมผมชุดหนึ่ง
ชุดหนึ่งแต่ใครอีก
ก็บางลำ
พี่แจ็คหนึ่ง
บางรามสอง
ผมหนึ่งผมหนึ่งนะ
แจ็คแจ็คสามแล้วใครอีก
ไอ้บอสตรงบอสบอสเคลียร์ป่ะตรงไอ้บอสอะ
มันมันมีกี่คนอะมี
เคลียร์ป่ะพี่ตั้มเคลียร์ป่ะ
แบ็ค
มีมันสี่ป่ะพี่
มีเบลเบลไอ้เบลลี่เหรอเบลลี่หนึ่ง
ไม่ไม่บิลลี่ไม่ได้ไอ้บิลลี่ไม่ได้
พี่เปา
บิลลี่ตัวที่มึงลงไปเล่นอะนะไม่ได้นะ
มีพี่เปาเนปปี้ไอ้แบ็คไอ้ตัวที่ผมลงไปเล่นอะคือไอ้แบ็คพี่
เออ
ไอ้บิลลี่อะ
บิลลี่มันต้องอยู่ในคุกดิ
ไอ้บิลลี่อะมันอยู่ในคุกแต่มันอยู่นั่นอยู่ในเสาอะพี่ผมหายังไม่ได้หาในเสาเลยต้องบอกคนในคุกอะหา
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เค
เออมึงก็ไม่ต้องเข้าไปแล้วกินในคุกอ่ะ
พี่
เดี๋ยวกูเห็นสองรอบแล้วลงรถ
คินคินสาวสี่คินสาวสี่นะน้อง
ไม่เกี่ยวมันเกิดข้างในใช่ไหมแล้วมันวิ่งขึ้นไปข้างบนแล้วอะถ้าผมไม่ลงมันก็หลุดดิ
โอเคปะ
เอามึงก็ต้องบอกเพื่อนก่อนเพื่อนได้ไปช่วยแล้วมึงตาย
หลังสอนอไอ้บอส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 พาวพาวลงไปพาวสะพานพาว กำลังเนี่ยเลยเลยพาวแล้ววิชั่นอะวิชั่นลายอิตาลีอะ
มันมีจีนี่หว่าใช่ปะพี่ผมต้องหนีอะจี
แต่หนึ่งนะ ต้อมร้านมือหนึ่งร้านมือหนึ่งร้านมือหนึ่งไอ้บอสเอาดิน่ะคันนั้นแหละ
ขอตามต่อพี่อยู่กลางกลาง
อยู่บนไฮเวย์อยู่บนไฮเวย์ เหินใหญ่ไฮเวย์เหินใหญ่เหินลง
ไม่ลงไม่ลง
ไม่ลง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 อยู่ไฮเวย์เหินใหญ่ตรงอยู่ด้านล่างของเหินใหญ่แล้วตรงยาวเรื่อยๆอ่ะ ยาวเรื่อยๆเลยตรงยาวเรื่อยๆเลยตรงยาวเรื่อยๆเลย แต่ของไฮเวย์อ่ะ
เอาไงพี่ สามศพเองยังไม่คุ้มนะ
ตรงยาวเลยลง
ตรงยาวตรงยาวตรงยาว
หน้าสเตเดียมเลี้ยวซ้าย สเตเดียมสเตเดียมหลังสเตเดียมอยู่ไฮเวย์หลังสเตเดียม
เวย์หนามบินล่างไฮเวย์หนามบินล่าง
มันจะไต่มันจะไต่มันมันไต่ลง ทางสนามบินล่าง
หนามบินล่างเลย
ขายยาขายยา ไม่ไม่ไม่ออกออกไปทางหลังออกไปทางหน้าสเตเดียม
เดี๋ยวก่อนนะ
หน้าหน้าร้านรถมือหนึ่ง
เออพูดไปก่อนเลย
แตกแตกแตกหนึ่ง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 
ลงน้ำอย่าลงน้ำอย่าลงน้ำ
ไออิตาลีไออิตาลีมันลงไปคลองแล้วน่ะ
เอายา
ยาแล้ว
เฮ้ยใครเนี่ยเฟรดดี้
ศูนย์ศูนย์อยู่ศูนย์อยู่
มันลงน้ำอย่ามึงมึงไปตัดลงทางทางเหิน
เหี้ยเนี่ย
ขับขับนำหน้าไปคันหนึ่งเลยไปตัดทางเหิน
เราลงงานรถรถหายอะ
หน้าไปตัดทางเหินก่อนคนนึง
ไม่ไม่ไอโฟนมันไอ้นี่
ล่วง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 
สวยสวย
ล่วงล่วง
ใครไว้เยี่ยนี่ใครไว้
กดไว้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 
แม่หน่อยเยี่ยน้องกูแม่นกว่าไอ้ซับ
มึก
มันดิ
ตายปะยังยังยัง
หมดนะมึงไม่ต้องลงนะ
พอแล้วพอแล้วแบ่ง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 
พี่พี่ตั้มตลอตามผมไม่หยุดเลยเนี่ยไอผมอุ้มนี่อยู่เนี่ย
ต้องน่าจะได้ต้องได้ห่อแล้ว
ได้เอ้ยมึงเซ็ตกลุ่มใหญ่ดิรีไวเซ็ตกลุ่มใหญ่ดิ
อย่าเพิ่งลามถ้าอย่างนั้นตามไม่หยุดมึงต้องไปส่งลงส่งส่งที่
นอกเมืองนอกเมืองลามนอกเมืองลามนอกเมืองลามนอกเมือง
โอเคเดี๋ยวไปส่งเดี๋ยวไปส่งหน้าสอนอ
เอ้ยคือถ้าเราส่งโรงพยาบาลมันจะไม่นี่ใช่ปะ
เรากี่ศพแล้วห้าแล้ว
ไม่เขาจะโดนไอ้นี่แหกคุกแล้วก็วนลูป
พี่ตั้มสี่ไม่ใช่หรอ
พี่หนึ่งนะพี่หนึ่ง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 ไอ้รามหนึ่งพี่เกตเอ้ยไอ้ชุนหนึ่งแล้วได้
อุ้ยเปาด้วยนะปืนมีดไม้เต็มบึบอ่ะ
เมื่อกี้ใกล้นี่นี่ใกล้ก็ปืนปืนอาวุธ
อ่า
พังอ่ะพังไอ้หมึกโดนด่าพังอ่ะ
ที่เมื่อกี้คือใครบอส
หมึกไอ้หมึกพี่
ไปเล่นั่นอ่ะ
ตายเคลียร์เคลียร์เคลียร์
เคลียร์เคลียร์
เหลือ อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น จับ
ตอนในเมืองมันมีอีกคันนะวิชั่นดำอ่ะก่อนหน้านี้ที่พี่เจอทางนั้นอ่ะ
มึกมาได้ได้มึกมาได้มึกได้ได้มือสับมาได้มือสับมา
มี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 ตัวมีตัวมีตัว แล้วก็มีบอลเลอร์อีกตัวหนึ่ง
คนอ่ะใช่
แต่ อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น มันมันรอดใช่ป่ะพี่เต๋อ
เอ้ยเอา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 คืนเอาคืนไป
ศพมาครับศพมาครับศพมาศพมาครับศพมาครับ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยครับเอาเลย
ให้ศพขึ้นไม่
เอ้ยแล้ว
จับครับ
แล้วนี่เขาเขาไปต้องไปโรงพยาบาลหรือไปไหนครับ
อันนี้เขาก็จะโดนแหกคุกครับ
อ๋อคุณคุณตำรวจชุบแล้วโดนแหกคุกแล้วชุบเข้าคุกต่อใช่ไหม
ใช่ครับเขาก็โดนจับมาดิ
เอาอันนี้อย่างขั้นแรกคือเขาไปที่คุกก่อนใช่ไหมครับหรือว่าไปสถานีตำรวจ
สนอครับสนอ
สนอครับสนอครับ
เอ้ยศพกูปล่อยไปสอนอนะเดี๋ยวรอเข้าคุกไปอีกทีนึงรีวายจัดเซตเข้าคุกไปดิจัดเซตปืนกับไม้เข้าไปหน่อยดิ
ไอ้หมึกอยู่กับพี่นะหมึกอ่ะ
พี่เอาไปผมไหมล่ะ
เออเข้าไป
กำลังออกนอกเมือง
มีปืนนะ
มันแตกแล้วไม่มี
กระสุนนะปืนอ่ะ
เปล่าด้วยปืน
ผมมีพี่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 ยิงให้ผมป่ะ
ทำอะไรไม่เป็นหรอก
ใครอุ้มพี่เปาอยู่ตอนนี้ใครอุ้มพี่เปา
ผมว่าเราเราอุ้มได้แล้วปะเรามีสี่หรือห้านะสี่หรือห้า
ตอนนี้เดี๋ยวมันกำลังเข้าคุกไปอีกหนึ่งเว้ย
ไม่สี่ก็ห้า
นี่มันเริ่มเอิดเอ้ยเริ่มเริ่มเกมมันพี่รอรอ
ให้มันเข้าคุกอีกหนึ่งก่อนตั้มเอาตัวเข้าคุกก่อน
ป้าคนนี้ป่ะเอาดีเอาดี
อันนี้ใครเนี่ย
ให้มันเข้าคุกอีกหนึ่ง
ใครใครใครจะเข้าคุกบอกหน่อย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแนปปี้ไอ้แนปปี้ไอ้แนปปี้ไอ้แนปปี้
เหรอเออเดี๋ยวผมไปดักในคุกต่อ
จะวิชันดำร้านรถมือหนึ่งหรือเปล่า
เรารถเรารถเรารถเรา
ทำไปไหนอะศพที่มันจะเกมอะ
ประเทศครับประเทศครับ
โอเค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 
ทะเลทรายมีคนดักปะ
พูดต่อได้ป่ะพูดต่อได้ป่ะบอส
โรงพยาบาลทะเลทราย
กูถามว่าโรงพยาบาลทะเลทรายมีคนดักไหมมึงได้ยินกูปะ
ฮัลโหล
ไม่น่ามี
สุดยอดเอ้ยมึงมึงเป็นอะไรกันโรงพยาบาลมันมันไม่มีใครดักจริงๆหรอ
เดี๋ยวไปให้
โปโลไงมันอยู่ไง
ผมกำลังมาเนี่ย
คือมึงฟังกูนะเว้ยคือถ้าเกิดกูไม่ถามเท่ากับว่ามึงก็ปล่อยซึ่งวินาทีตรงนั้นอะเท่ากับว่ามึงทำเกมเสียเว้ยเพราะมึงไม่ได้
มีข่าวปะ ไอ้เหี้ยลามไม่ปล่อยไอ้ลามไม่ปล่อยศพอ่ะ
หาคนอื่นมาแทน
ไอ้ลามไม่ปล่อยศพวะ
พูดอย่างนั้นอ่ะ มันติดแล้ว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 เฝ้ายังอ่ะกูบอกแล้วนะทะเลทรายอ่ะ แล้วมันไอ้รามมันอยู่ในเมืองหรือนอกเมืองมึงดูในเมืองด้วยดิ
ศพมันถึงก่อน
ดูให้บอสดูให้บอสดูในเมืองให้
แล้วพาในเมือง
เราจะมาเราจะมารอเลยรอเลย
พี่เปากำลังมานะ
เอ้ยกูอยู่ในคุกกูอยู่ในคุกกูอยู่ในคุก
โอเค
มึงวิ่งไปเสาสี่ดิลาม
แยกดู
ไม่เหมือนมันมันมีสองตัวนะแต่ว่า
เออ
เกมนอกมือ
ได้ยิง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 ไปเด็ดไปเด็ดไปเด็ด
ปืนอยู่ในคุกไหม
มี
ไปดิไปดิ
นี่นี่เห็นแล้วเจอแล้วเจอแล้วหนึ่งคน
สองคนนะสองคนนะเอาให้หมดนะ
ไม่โดน
ไปรามสรุปพวกมึงก็ทิ้งอ่ะนะ
น่าจะเป็นนี่มั้งพี่เปา
เว้ย
แล้วพาลง
เป็นพี่เปาแล้วไปไหนอ่ะไอ้เหี้ยกดจะได้แต่
ตาย ไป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  อีกตัวหนึงกำลังมา เรียบเรียบไปส่ง ไป เอ้ยได้ได้ได้พี่เปาแล้ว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  ได้พี่เปาแล้วไอ้โปโลเฝ้าคุกเลยไอ้โปโลเฝ้านี่เลย
ไอตัวหอยรามเป็นไงมั่ง
อยู่พี่ผมอยู่
ได้ละพี่พี่ผมได้ผมได้พี่เปาแล้วผมได้พี่เปามาแล้วผมได้พี่เปามาแล้วผมได้พี่เปามาแล้วเสาสี่มารับดิเสาสี่มารับดิเสาสี่มารับดิ
ไปนะ
ไอ้ไอ้ไอ้รามไอ้รามเพิ่งโดดรามเพิ่งโดดรามมาเอาศพก่อนราม
เสาห้า
เสาห้าไปเสาห้าต่อ
เอ้ไอ้โปโลสรุปมึงจะดูว่าโรงพยาบาลทะเลทรายถ้าไม่ดูมึงให้คนอื่นดู
ผมอยู่โรงพยาบาลนี่ไง
เออเออเออ
ต้องไปไหนแล้วนะดักดักร้อยเฝ้าร้อยนะ
นี่คือมันใช่ปะ
บอยตำรวจพี่ พี่บอย
ว่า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 
เอามีดลุ่มดิ
เฮ้ยคุยอะไรคุยอะไร
กูเอง
รถ
ตาย
พี่แรมแรมวะแรมออกวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาก็ได้ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ครบแล้วนี่
ได้ครบแล้วได้ได้มาแล้วได้เฮียนปีแล้วได้เฮียนปีแล้ว
ใช่ไหม
พี่แจ็คถือพี่เปาด้วย
ได้ได้พี่เปาแล้วก็ได้เฮียนปีแล้วด้วย
พี่แจ็คถือสอง
ไม่ไม่ไม่ลงไปแล้วลงไปแล้วตัวหนึ่งพี่เปาพี่เปาออกเสาสี่ไปแล้ว
เฮ้ยแล้วมึงไม่ให้กูออกด้วยเหรอเพื่อน
ก็กระโดดดิ
มึงมึงขึ้นมึงขึ้นมึงขึ้นนี่มึงขึ้นนี่
ไอ้นั่นนะพอร์ต
อยู่อยู่คุกพี่อยู่คุกอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวพาออกเดี๋ยวพาออกมึงขึ้นกับกูเดี๋ยวพาออก
ไปไป
ไม่ต้องเหินไม่ต้องเหิน
เจ็ดกันมั้งตรง
กำลังไปพารถติดคุกไง
โอเค อีกทีนึงมันจะมีไอ้แบ็คแล้วใครอีกนะ
ได้ศพมาแล้วพี่ใครจะถือศพวะมาถือศพดิ
บิลลี่อยู่ในคุกนี่เอาอย่าง
แบ็คหมึกพี่เปา แล้วใคร
ไอ้แนปปี้
ไอ้แนบไอ้แนบได้แล้วไอ้แนบไอ้แนบได้มาแล้ว
สี่แล้ว
บิลลี่อยู่ในคุกเนี่ยมันแอบอยู่เหรอ
ใครนะ
ผมถืออยู่ศพหนึ่งไม่รู้ใครอ่ะ
ไอ้แนปปี้ได้แล้วแนปปี้ได้แล้วพี่เปาได้แล้วมึงฟังนะในคุกได้สองตัวแล้ว
บิลลี่อ่ะบิลลี่อ่ะ
บิลลี่อ่ะบิลลี่ไอ้บิลลี่ได้ยัง
ไอ้บิลลี่น่าจะแอบอยู่
ตั้งแต่แรกนี่
คุกนี่แหละ
บิลลี่ซิกตี้ซิกอ่ะ
เฮ้ยแล้วไอ้แบ็คอะไอ้แบ็คอะไอ้คิน
ยังไงให้เริ่มห่อป่ะหรือยังไง
ไอ้เหี้ยมันไปหดหัวอยู่ไหนกันวะไอ้สัตว์ กูเกูอยากไฟแล้ว
ไอ้แบ็คไอ้บิลลี่ไปไหนไอ้แบ็คไอ้บิลลี่ไปไหน
ไอ้แบ็คไปไหน ที่ไอ้คินกับใครลงไปเล่นไหนเจ๊อ่ะมึงพูดดิ
ผมฝากไว้ที่ฟอร์ดผมฝากไว้ที่ฟอร์ด
อยู่วะ
อยู่ไหนมึงไม่บอกไอ้บอย
อยู่กับผมพี่
อยู่
อยู่กับด้วง
อยู่ใช่ป่ะอันนี้อันนี้มึงเอาเอาศพขึ้นไปในฟอร์ดดิ เอาแล้วหายไปไหนศพหายไปไหนวะ
มีถือมีถือ หอยเหรอ
ยังไม่ต้องยังไม่ต้อง
แจ็คน้องหอยเหรอเพื่อน
อะไรนะ ตำรวจมาปล่อยปล่อยมันโดนจับปล่อยมัน
ตัวเจ็ดนะ
เฮ้ยปล่อยมันโดนจับอีกรอบปะล่ะ
ฟอร์ดโดนตำรวจไล่แป๊บนึง
ปล่อยมันโดนจับอีกรอบปะล่ะ
มีแค่นั้นแหละงั้น
หน่อยช่วยหน่อยตายหน่อยตายหน่อย
ได้อยู่จับได้อยู่
ลำบากก็ปล่อยศพไปได้ว่าแล้วก็หลุด
ปล่อยมันโดนไปปล่อยมันโดนบินอีกรอบปะล่ะ
นะสี่สี่ศพอะลูบลูบนอกเมืองเรื่อยๆแค่นั้นพอที่เหลือก็ทำหน้าที่เหมือนเดิม แล้วสี่คนอะลูบให้ได้นะไม่ใช่มึงปล่อยมันไปกระเซิงกระเซิงนะ หรือถ้า
เอางี้
ยังไงบอกแค่นั้นเอง
หน้าที่เลยตั้มบอกชื่อเลยว่าใครเข้าเข้า
อ่าไอคนที่อ่าอย่างอย่างแรกนะไอคนที่ลูบอะสี่คนอะมึงมึง มึงมึงคือคนที่ต้องลูบ
มึงทำอะไรเฟนดี้มึงมึงเข้าไปเลยก็ได้เข้าไปเฟนดี้
มีใครอีกไหมที่จะจะได้ลูบมีใครอีกปะ
เป็นในคุกอ่ะ
ว่างๆไม่ได้ทำอะไรที่ไม่ได้ดักจุดพูดชื่อออกมาดิ
ผมผมผม
พี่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 
เนี่ยเนี่ยพวกผมนั่นแหละไปเลยเป็นคนลูบลูบเรื่อยๆเอาเลยกันก่อนก็ได้แต่บอสไม่ต้อง
ผมผมหาอยู่
แล้วก็โรงพยาบาลใครใครลงเบอร์ปืนอยู่โรงพยาบาลเจ
กิน
มึงไม่มามึงก็ยิ่งโดนเรื่อยๆอ่ะไอ้น้อง ยิ่งหนีมึงยิ่งโดนอ่ะ กูเหมือนปีศาจอ่ะแย่กูเหมือนปีศาจแล้วมันมาร้ายอ่ะแย่
ตามพี่ถามหน่อยว่ามันไฟต้องไฟใหญ่กี่โมง